สวัสดีครับ พบกับ Tiger AMIN TV อีกครั้งหนึงนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเล่น Cookierun Kingdom นะครับ ผ่าน Nova 5T นะครับ แต่ว่าเราจะมาดูว่าเราจะเซตยังไงนะครับ ขั้นแรกนะครับให้เข้าไปที่ตั้งค่านะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ตั้งค่าก่อน เดี๋ยวผมไปหาจุดหายอีกนะครับ เข้าไปที่ตั้งค่านะครับ ตรงนี้ครับผม เพื่อไปเอา Cookierun Kingdom เข้าไปอยู่ในตัวของ <coughs> Game Space นะครับ เสร็จแล้วมาคำว่าแอปพลิเคชัน แล้วมาคำว่าตรงนี้ครับ App Analytics App Assistant นะครับ แล้วก็มาคำว่า Game Space ตรงนี้ครับ เปิดเข้าไป เสร็จแล้วให้เราเลือกที่เพิ่มเกมนะครับ ค้นหาคำว่าคุกกี้พิมพ์ผิดป่ะเนี่ยครับ Cookie Run Kingdom แล้วก็กดเปิดให้เป็นสีฟ้า แล้วกดออกนะครับ มันจะเข้ามาอยู่ข้างในตัวของนี่ Game Space คือเอาไว้รันเวลาเล่นเกมอะไรมันขึ้นว่าอะไรนะเมื่อกี้แสดงว่าก็สามารถเล่นตัวของ Cookie Run Kingdom ได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับสำหรับ Nova 5T โอเคนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด Subscribe ช่อง AMIN TV ด้วยนะครับ สวัสดีครับ